เธอมีแฟนหรือยังอะจีบได้ค่ะยังไม่มีแฟน ว่าแล้วหน้าตาเหี้ยๆแบบนี้ไม่น่าจะมีแฟนนะ มึงอยากหมอบหรือมึงอยากคาน นี่เธอเรียนจบแล้วจะทำไงต่อแหละไม่วิศวะก็หมออะคณะที่จะเข้าเหรอเปล่าผัว ช่วงเนี้ยตอนอาบน้ำโคตรหนาวเลยว่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าจะหนาวแค่ขันแรกเท่านั้นแหละ
เอ้าแต่ทำไมกูอาบน้ำขันที่สองยังหนาวอยู่เลยวะ
เอ้าทำไมวะ
ก็กูตักน้ำขันแรกมาแล้วก็สาดทิ้ง แล้วก็ตักขันสองมาอาบ แม่งก็ยังหนาวอยู่ดีอ่ะ
งั้นทำไมมึงไม่ลองขันที่สามบ้างล่ะ
นี่นายลองหลับตาสิ แล้วนายจะเห็นอนาคตของนายเอง
หลับแล้วไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยวะ
ก็นั่นแหละอนาคตมึง นี่เวลาที่นายโดนเล่นมุกควายใส่เนี่ย นายจะทำตัวยังไงเหรอ
ฉันก็ไม่เคยโดนเล่นมุกควายใส่นะเคยแต่โดนควายเล่นมุกใส่
อ้าวไอ้ คุณเกิดและเติบโตที่ไหนเหรอครับ อ๋อ ผมเกิดที่โรงพยาบาล โตที่โรงเรียนครับ
ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าคะน้าหมูกรอบนะ
เพื่อน ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดว่ะ
เฮ้ยมึงมีอะไรก็ปรึกษากูได้นะ
ฉันไม่รู้วิธีเสพว่ะ
มึงก็ไปถามตำรวจเลยได้ไอสัตว์
นี่ตอนสอบอ่ะ เคยอ่านหนังสือจนเผลอหลับป่ะ
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยหลับเลยเหรอ
ไม่เคยอ่านอ่ะ
วันก่อนครับ
เอาอีกแล้วไอ้มุกควายวันก่อนเนี่ยมันมาอีกแล้วอ่ะมีอะไรรีบพูดมา
คือผมน่ะไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟมา
แล้วไงต่อวะ
ผมก็ทำงานตั้งแต่บ่ายจนดึกดื่นเลยครับ
ถ้าจะเหนื่อยเนาะ
แล้วผมก็เจอลูกค้าคนหนึ่งโอ้โหเขาใจดีมากเลยครับ
เขาให้อะไรมึงวะ
เขาถามว่าน้องน้องเอาน้ำเปล่า โอ้โหผมนี่กำลังหิวพอดีเลยครับน้ำเนี่ย
กูไม่น่าเสียเวลาฟังมึงเลย
ได้ข่าวว่านายฉลาดนี่ งั้นลองมาตอบคำถามของฉันดูไหมล่ะ
เอามาเด้กลัวที่ไหน
รถกับเรือชนกันจะเป็นอะไร
คำถามแรกกูก็ไม่รู้แหละเอายอมเว้ย
เป็นไปไม่ได้ แล้วว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
กูว่าต้องท่ากบพิษเอาไอสัตว์งั้นท่าเหี้ยอะไรล่ะ
ถ้าจะบ้านะ มีนกเกาะอยู่บนกิ่งไม้3 ตัว นายพรานยิงปืนดังปั้ง มีนกตัวหนึ่งตกลงมา ตัวหนึ่งบินหนีไป แต่อีกตัวยังเกาะอยู่ที่เดิม เพราะอะไร
เพราะนกมันหูตึง
พิษมันมีนกหูตึงด้วยเหรอวะ
แล้วเพราะอะไรล่ะ
เพราะอีกตัวหนึ่งตาย อีกตัวเลยไปแจ้งตำรวจ ส่วนอีกตัวอยู่ที่เดิมคอยเป็นพยานแก่ตำรวจ
โอ้ยกูละปวดหัวกับมึงจริงๆเลย
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
คราวนี้กูมั่นใจปลาตีน
พิษ
ปลาหัวพ่องมึงอะ
พิษ
ปลาลีด
พิษมันลามไปปารีสได้ไงวะ
ปลาลีดชุบแป้งทอด
โอ้ยพอก่อนเถอะ งั้นยอมเลยไหม
อ่ะยอมก็ยอม
ปลาตาย
เอ้าทำไมวะ
ก็ปลาตายมันไม่ว่ายดิ แล้วนกอะไรเอ่ย ปากอยู่ใต้เท้า ปีกก็อยู่ใต้เท้า
นกประหลาดชัวพิษงั้นไอ้นกม่วงล่ะ
แล้วมันลามไปนกม่วงโยกหัวได้ไงวะเนี่ย
งั้นกูยอม
นกโดนเหยียบ มีคนอยู่100คน ยืนอยู่บนหน้าผา อยากจะรู้ว่าคนที่เท่าไหร่ถึงจะตกหน้าผาตาย
คนที่ไอสัตว์กูยังไม่ได้ตอบ
ผิด อ้าวเหรอโทษที
คนที่100
ก็ยังผิดอยู่ดี
แล้วมันคนที่เท่าไหร่ล่ะ
ก็คนที่9ไง
งั้นตากูถามมึงมั่ง
มาดิกูที่ไหน
ในประเทศไทยทางเนินขึ้นกับทางเนินลงอันไหนมีมากกว่ากัน
ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง เดี๋ยว นะ เฮ้ยมันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ?